อนามัยให้มันแปลน อืม นี่ตัวนี้เด้นี่ทิมเมื่อระบอตัวนี้คือยังใส่อยู่นี่ เครื่องพ่อเครื่องแม่จะบ่นี่คือเครื่องไผ ตัวนี้ยังใส่บ่ บ่ใส่เลยใส่กระเป๋าไว้ นี่เด้นี่
บอกเลย
อยู่ในตัวอยู่ในอันเทิงเฮือนกับบ่แม่นหกอยู่บ่จักบ่มาทวี ตัวใดบ่นุ่งเลยเก็บไว้เด้อ อ้าวได้ หยัดลงอืมได้
ตัวนี้แหละอืมผักเห็ดหก
ฮะ
เห็ดหกมันเก็บ
ใช้ผ้าบ่มักเฮ็ดหกนะแม่นบ่เฮ้ย
อืมมันจะอืมลม
ฮะ
แม่นะคนหน้าเครื่องผัดบ่เก็บเลย
อืม
พักไว้ขางเกียร์พาน
นี่ เออขึ้นไว้เจ็บผ้าเอาแกขึ้นไป อืม อืม โอ้ พวกนี้มั่งเลยบ่ทางสภา มั่งเลยเนาะเลือดจังมา
ทางสวนน้องป๊อกบ่บัดนี่
โดยอนามัยเพิ่น
เออมันหกคนเนาะ
แม่นพวก
หญ้าหลายโพด
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นไว้อยู่ อนามัยแน่ว่ะยันงูตอดน้องเพิ่นเวลาอาบน้ำ
เอออนามัยแล้วก็อันมันหัวมันห้าวไหมเนาะ
โดยก็
เมื่อยอ่ะ
เมื่อยเลยเมื่อยก็พอ
บ่คิดเฮาเมื่อยแล้วบ่ซั่นเนาะเมื่อยก็หยุดแล้วเนาะเอาคือเอาแน่แล้วเนาะ
อืม คอยเฮ็ดไปทีละน้อยเมื่อยก็
เรียกของเองเนาะน้องไปใส่
โดย
อ่าเมื่อยก็
ขณะเป็นขี้ขาหมู่พอ
เออ
เมื่อยก็เข้าให้หยุดได้เนาะ
อ่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเบิ่งเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบุญทวี
ดังไผ่
ดังไฟ
ปิ้งปลา
เออดังไปสิปิ้งปลา เออปลายังกันน่ะเฮ้ย อืม เป็นขี้เหนียวพี่น้องเนาะ เออเธอสิปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย เอา มาทางนี้ก่อนเฮาเนาะ ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและกันอยู่ทางต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายกกสายบุญพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกัน อ่าอีกตอนนี้ก็ อยู่ที่เฮือนสายผ้าอีกเก่าเนาะพี่น้องเนาะสายผ้าบุญทวี อ่าพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็แนะนำมาหลายว่า อ่าน้องพัดไซว่าให้น้องเพิ่น เสื้อผ้าตัวใดมันบ่เป็นตา อ่านุ่งบ่เป็นตาใช้แล้วก็พากัน เก็บผ้าพากันเก็บจูดเก็บทิ่มหั้นแหละพี่น้องเนาะน้องพัดไซก็ อ่าคิดว่าอยู่พี่น้องเนาะก็หลายมื้อแต่ว่า อ่าบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มีเวลาแหน่ก็เลยว่าสิพาน้องเพิ่น มาเก็บตัวใดที่ว่าเครื่องแบบเครื่องพ่อเครื่องแม่เพิ่นหั้นนะพี่น้องคือว่าเครื่องน้องเพิ่นที่ว่าบ่ได้ใช้แล้ว ก็สิให้เพิ่นเก็บไว้เขาเก็บจูดพี่น้องเนาะตัวใดที่มันบ่เป็นตาใช้ว่าง่ายๆกันเนาะ เอ่อ เอาสบายดีเด้อปักละสายฟ้า
สวัสดี
เลย เก็บเลือกเก็บเอาตัวใด ตัวใดบ่ได้ใช้เครื่องไผตัวน่ะ
เชื่อศพคุณทวี
เชื่อบุญทวีแหละ อ่าตัวใดยังสิใช้อีกแหละเก็บปะพาดไว้ตัวนั้นก่อนบัดมาแล้วแล้วจังเอาไปไว้
บ่ได้ ส่งที่นุ่งบ่ บ่
อืมไปเก็บมาแต่ต้น เพิ่นบ่นุ่งหั่น
เนี่ยยังคนหนึ่ง เสื้อห้ามหับปะแล้ว
ทิ่มแล้วบ่น่ะ มันขาดบ่คือว่ามันหยัง
แม่นมันค่ะ
เออมันขาดแล้วทิ่มซะ ตัวใดมันขาดตัวใดมันนั่นว่ามันหกระย่านจ้อยงูเงี้ยวขี้เข็บขี้ไข่แล้วมันสิมา อ่าส้นมาอยู่นี่ย่านมันตอดอยู่เจ้าหาแล้วบัด นั่น ตัวใดนั่นละทิ่มเด้อ คันเสือตัวใดยุ่งเด็ดเก็บไว้ อนามัยให้มันแปลน อืม นี่ส่งตัวนี้ยังนุ่งบ่นี่
อิ่มเลยสิ
ทิ่มแล้วเอาจับซะ ตีกระเป๋า จับดีๆตีดีๆ อืม โอเค
เนี่ย
นี่ตัวนี้เด้นี่ทิ่มเมื่อละบ่ตัวนี้คือยังใส่อยู่นี่เครื่องพ่อเครื่องแม่จะบ่นี่คือเครื่องไผ ตัวนี้ยังใส่บ่ บ่ใส่เลยใส่กระเป๋าไว้ นี่เด้นี่ ใส่บ่ เคยเบิ่งดีๆจะ
เสื้อห้อง
ยังใส่อยู่บ่
นี่
ใส่แล้วไว้ มาแล้วเลยซักเด้อจะซักแล้วอันนี้
นั่ง
พี่พี่ตัวนี้เด้นี่
แล้วก็นี่
ตัวนี้เครื่องไผนี่
เครื่องไหนฮะ
แต่เสื้อแม่นี่เราซื้อคือสิบ่นุ่งกันแหละ ถิ่มซะเอา ซุบใส่
เดี๋ยวเก็บ
อืม ญาติอะไรเฮ้ยมัน ปะไว้ดนไว้นานแหละมันจักขี้เข็บจักแมงงอดจักงูจักแง้วแหละมันสิตอด มันสิเข้าไปซ่อนอยู่ อ่ามันสิตอดสู่เจ้า เฮ้ย ระวังหัวหักเบิ่งหัวก็เอ้ยเนาะไม้ไผ่มีบ่ไม้ไผ่ไม้หยัง
นี่
ของเจ้าเองหาใด
ของพ่อ
ฮะ
บ่แม่นของเราเอง
ของไผซะ
ของพ่อเฒ่า
ของพ่อเฒ่าอยู่ไส
เราอยู่ในบ้าน
บ่อันไม้ไผ่ซังอยู่ฮะตัวนะฮะ
<coughs> โดย
เออแม่นกอชูเจ้าบ่ตัวน่ะ
ของพ่อเฒ่าแล้ว
อืมมาแล้วบ่ได้คอเรามาเฮ็ด มาเฮ็ดบ่อนอันตากเครื่องตากของ ชูเจ้าซักเครื่องแต่เทื่อชูเจ้าตากอยู่ไส
ตาก
ตากในห้าวนี่
อืม
เออ เก็บทิ่มโลดเสื้อในแม่เจ้ากะ เบิ่งคือสิบ่ใส่มันเบิ่งมันบ่งาม
จะตั้งน้ำมือจ้ะ
อืมเบิ่งมันบ่งาม
ก็บอกมาละไอ้พี่ บอก
มาพี่ เดี๋ยวมาขวดหนึ่งเลย
อยู่บ่ได้แล้ว คือมาละอยู่แล้วนะ ยังไง
เก็บเอาเก็บรถเล็บได้แล้วนี่ อันนี้นี่กะเดี๋ยวอาสิพาน เอาเสียมมาน่ะเด้อ มาทางออกให้มันเป็น ย่านงูจ้อย จ้อยบดนั่งอาบน้ำอยู่ในนี่ห่วยมันตอดก้นบ่แห้งแล้วเพิ่น <laughs> ว่าแต่นั่งอาบน้ำบ่ได้เย็นสบายเย็นสบายงูมาตอดก้นแล้วพอแห้งสิได้ดิ้นหยุบโลด แต่จะมาสิพาอนามัย เออเย็บทิ่มตัวให้บ่ใส่ อ่าเห็นบ่ขี้จักขี้โกะขี้เกียม อันนี้นี่ก็ห่อยไว้ใส่ผ้านี่ ตัวนี้นี่ ใช่อันนี้ก็มีอันเดียวบ่เฮ้ย
อืม
ห่อยไว้
ไอ้ปะ น้องใส่ผ้า มาสบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
อ่า
พาเพิ่นเก็บเครื่องเก่าเครื่องบ่ได้ใช้มัน
เออนี่บ่
โดยมันเบิ่งแล้วมันบ่งามกับย่าน
เนาะ
งูเงี้ยวแล้วเนาะมันสิมาอยู่มันหก
เฮ็ดเป็นงอนกันบ่ปีแล้ว
อ่า มันหกมันหยังเป็นไง
ไอ้
เก็บใส่กระสอบไว้เนาะ
อืม โดย อันนี้ก็คือสิบ่ได้นุ่งแล้วบ่
บอก
เอาดีๆเด้อ
อยู่ใน ตัวอยู่ในอันเทิงเฮือนก็บ่แม่นหกอยู่บ่จักบ่มาทวี ตัวใดบ่นุ่งเลยเก็บไว้เด้อ อ่าได้ หยัดลงได้
ตัวนี้แหละนี่หักอีหก
ฮะ
เฮ็ดอกมันเก็บ
ใช้ผ้าบ่มาเกทกนะแม่นบ่เฮ้ย
อืมมันก็
ฮะ
ลม
เมื่อนะคนหน้าเครื่องผมก็เก็บเลย
อืม คนเลยก็เก็บ ในเฮือนให้อันตรายและบ่อนอยู่เจ้านอนนะ
มันหกเหือเนาะ
เออ
เพิ่นพนอนนำผู้สางเลย
คะแนนว่ามันเป็นแบบงูเข้ามายังพอเห็นได้เนาะ
แม่น
เลยเข้ามากันได้
อ่าเฮาพนอนอยู่เทิงเฮือนเพิ่นพนอนนำผู้สาง
อ่า
อืม
คืนนี้ก็ไปนอนนำกันบ่
นอนใช้ก็คือกันก็ต้องให้มันสะอาด
เอากลางหม้อได้หางมันเป็น
กลางไม่ใช่
กลางนอน กลางในข่าวว่าทางนอนนะ
โอ้ยมันมีคนในเนาะเมื่อคืนนี้
อืมเราบอกว่าทางนอนพี่ อืม
เก็บ เครื่องตัวนี้พุนทีวียังใส่บ่เครื่องเจ้า
บ่แม่นเครื่องเฮาได้
เอาเครื่องไปสั่ง
เครื่องเฮาตัวพี่
ตัวตัวใดนั่นช่วยยาซักแล้วบ่อะไรพวกนี้ฮะ
เฮาสิซักอยู่
เออ
เต็มกระสอบอันเนี้ยพุ่น
เดี๋ยว
อืม
เครื่องเครื่องเพิ่นหมดได้ตัวนั้น
อืมอืมอืม
นี่
ใส่มันยังไม่อยู่กับป้าไว้
ใช่อยู่บ่เออ
ว่านี่แหละนี่ซักอยู่
มันยังใหม่เลยเก็บโฮมไว้ไปแล้วเลยซักเลยเอาไปตากดี
เนาะ
อืม
ๆหัวนี่ก็เจ้าก็พ่อเฮ็ดใหม่ไปจักเนาะ
หกเขื่อจะด้านจะเตนเท่านั้นแหละอันนี้
<laughs>
โอ้ย
อืม คันว่ามีไม้อย่างนั้น พอได้อันฮื้อแล้วเอามาเฮ็ดใหม่มีอยู่บ่ไม้ภายบ้านไม้หยังอ่ะ
นี่ตัดเอา
ของจูเจ้าเองหาได้
ของพ่อเฒ่านะก็
อ๋ออยู่ไสก่อ เออกอนี้
เลย
ออกมาเร็ว
อืม ใช้เบิดแล้วเก็บเอาให้เบิดแม่
นี่นี่นี่
เออเก็บเบิดโลดผ้าแพรก็ปู้คันว่าแพรเสร็จเสร็จนี่ก็คือสิบ่แม่นแล้วเสร็จโตนี่เนาะ เสร็จมือก็คือยังบ่อยากเสร็จนะเสร็จมือก็
นี่หน่อยก็เฮ็ดนี่ได้สิออกนะ
<laughs>
เนี่ยแต่เฮ็ดเลยออก
โอ้ย
ตั้งแต่ข้าวดำน้ำรู้จักบ่
ไม่ได้ของแท้
อ่าแต่หัวจน นี่นี่หัว
ว่าง่ายๆกับแพรนี่บ่บ่เคยพ่อแพบเลย <laughs> อ้าวอีแล้วเบิ่งดีกว่าพุ่นน่ะเนาะจนนั่นคายจนขึ้น จักอีหยังแล้วมันสีนั่นคันเสร็จนี่ก็หัวมันตุ่มย้อนนะฮะ
หัวเรานี่บ่ได้เทหยังแม่นนักเสื้อผ้าหน้าเพจัก
เออ
เฮานี่ได้เป็นคนเดียว
บ่
เจ้าเหยียบพร้อมแห้งคักเนาะ หัวก็ซ้ำว่าขอโทษพี่น้องเนาะ โป้มือนี่ อืม
เออ ล้างเรียบร้อย
เดี๋ยวคันมีเวล
ร้อยบ่
มีเวลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิชวนน้องเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะสายฟ้าเฮ็ดใหม่บ่ เฮ็ดให้มันงามกว่านี้เนาะ อ่าเก็บเก็บ
ไม่ใช่เครื่องเก่า
อืมเคยเก่าแหละเก็บ อืมเครื่องพ่อเครื่องแม่จะนำเบิ่งทรงนี่ อืม เก็บมา ยัดลง โอเคลง
ใส่เกลือน้อยกว่านี้รู้จักเลยว่า
อืมเบิดบ่บัดนี้ไป
วะ อืม
ใช้ต้นอะไรลายๆพอได้ซะ
อันนั้นคือเครื่องสร้างน้อยได้แล้ว
เออไปไปย่อไป พอซอยไว้ให้ผู้
เฮ้ยใช่
ไว้ใช้แล้วบัดนี้
คือบ่ขึ้นนึง
ไว้ เอาไว้จูดบ่
อืม
ถิ่มแล้วบ่คือในอะไร
เอาให้คือ
ไป
จุดใช่บัดนี้
เอาไว้ไปได้จังจูดเก็บไว้ก่อน
จุดเทียมประมาณ
เออป้าไว้ในดินบล็อกนี่ก่อนบ่
บริบอกผัดคนแต่มันเนี้ย
อืม
ประมาณนี้ก็
บ่บ่ผู้ไว้เฮือน
ไว้เพียงค่ะแทนไม่แทนเนาะ
อืม
บ่
อืมนักเติบเลยพี่น้องป้า
พักไว้หางเสียพาน
นี่ เออขึ้นไว้เจ๊พาเอาแกขึ้นไป อืม
เดี๋ยว
โอเค ไปบัดนี้ไปเอาจกกับเสียมเด้อ จกกับเสียมมาเด้อ อ่ะน้องเนาะเดี๋ยวสิพาน้องเพิ่น อ่าอนามัยทำความสะอาดก่อนพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้าบ่น้องเอ้ย
โดยมาวังหนึ่งอีกแล้วไล่ลังกันสบายดีได้เด้อ
ปิ้งรถปิ้งรถ
เด้ หันหันหัน
ชื่อน้ำแข็งไม่ใช่
บ่จะจกก็พอฮะ จกกับเสียมน่ะ
ไหนคุณก็บ่
ขุดกบ
โอ้
<laughs>
สิพาพูดเป็นบ่
ระวังบรีมาเด้อ
ฮะ
ระวังบรีมาเด้อ
ฮารีมาแล้วเป็นหยัง
บรีหายได้
ขุดกบฮะ
บรีปล่อยกบได้
เออโอ้ <laughs> เอายอกนี่เนาะ อืม
บรีมากก็กินเบิดก่อนแล้ว
อืมกินกินเบิดแล้วก็บ่เห็นแล้วก็บ่ฮู้เนาะ
เนี่ย
<laughs> ฮะนี่ อืม กระทรงกระซ้ำนี่เก็บไว้ดีๆก่อน อ่ะ อืม เชียร์เป็นบ่
เชียร์บ่เป็นนะซับเอา
ฮะ
เชียร์บ่เป็นนะซับเอา
อืม เบิ่งเบิ่ง
นี่ โอ้ตัวใหญ่
อืม โอ้ นี่คือถ่วมหัวได้เหรอท้ายผ้าเอ้ยหยานี่
คือสิตายเบิด
ฮะ
หาที่เชียว
อืม โอ้ อ๋อ พวกนี้มั่งเลยบ่ทางสภา มั่งเลยเนาะเรื่อยจังมาก เบิ่งเด้อคอยเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ แป้นจังปางไอ้เฮ็ดนี่
บ่ห้าม
ได้ยังวะ ว่าเป็นไอ้เป็นน้องกันบ้านคุณจิ๊กคุณว่า จำได้ตอนใดวะ คุณได้เอาเมียเลย เมียเลย
เบิ่งปล่อยบ่วงครับ ฮะ ง่ายพร้อมบ่นี่อ๋อขอบใจขอบใจ วิตามินซีพี่น้องเนาะ ใครซื้อมาให้นี่ โอ้ขอบใจหลาย
สบายดี
แฟนน้ำมันบ่ได้
เออเด้อสบายดีอ่ะ
โดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
อะไรกันบ่
โดย
สวัสดี
สบายดีน้อง สายฟ้า อ๋อตัวพากัน อ่าทางสวนน้องป๊อกบ่บัดนี่
โดยอนามัยเพิ่น
เออมันหกคนเนาะ
แม่นพวก
หญ้าลายโพด
เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นว่าอยู่ อนามัยแน่ว่ะยันงูตอดน้องเพิ่นเวลาอาบน้ำ
เออ เอออนามัยแล้วก็อันมันหัวมันหาวไหมเนาะ
โดยสวรรค์นั่นแหละ
<laughs> หญ้าลายซ้ำน่ะพี่น้องเอ้ย
หัวกระเบิ่งก็เนาะ
หัว กันยังได้นี่
<laughs> ฮะ
น้องสายฟ้า กันยังได้อยู่บ่หัวนี่
โทรกันยังได้แล้ว
บ่กันยังได้เลย <laughs> เออ
น้องใช้น้องบุญทวีขึ้นนี่
เพราะว่า อ่าแต่ก่อนแต่ก่อนก็ดีอยู่เนาะแต่ว่ามันเดินไปก็
หลายปีเนาะ
อ่า นี่ก็ ชำรุดน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดไหมเนี่ยน้องสายฟ้า
แล้วยังว่าย่านแต่บ่มีอันไม้สะพอสะไพนี่แหละ
เอาง่ายเลย
แม่น
ผ้าบ่มีบ่หาผ้ามาพับพับปลายปลาย ปลาย
ของอยู่
เออเอาผ้ามา ปลายปลายเอาสิ
โอ้บ่วงกับปู้
มีบ่วงบ่
ป่วยเพราะ
เอามาช่วยเขาพี่นะ
มาฮุบเจ้ามัน
ฮุบได้
และ
หลายอยู่บ่
ไป
เฮ้ย
ไป
อืม
อ๋อมีมีฮอดอัน
ระวังตามแก้วได้เด้อเว้านั่น
แก้วบัดนี้เนาะ
เขามีพลังพิเศษ
โดย
อ๋อต้อง
ทำไมมันตั้มด้วย
ใจ
ใครมีพลังพิเศษนะ
นู่นนี่
ฮุบออกไป
เจ้าน่ะ
หน่อยระวังแตนเด้อ
ฮุบออกไปนอกพุ่น นั่นแหละจังหวะ
ระวังแตนได้ล่ะ
มือเอา
บ่
อ้า
คันมีเครื่องตัดหญ้าเนาะ
ขี่ไปด้วยเนาะ
แม่ ตัดหญ้าบ่มี
ไฟฟ้าเป็นอนามัยอัน ขัวน้ำก๊อกเพิ่นเนาะ
จังไหน คุณอยู่ระวังเด้อ
ทุบกัน
ลองเตะเสียมนะครับ
แห้ง
เมื่อ
ลองเตะเสียมเด้อ
มันบ่คือเกี่ยวเข่าได้บ่
แค่นี้แต่คนยังบ่ทันมีเมียเนาะ
เป็นจังไดก็
ฮะ
แค่นี้แต่คนยังบ่ทันมีเมียว่ะตั้งแต่ต่อไปนี่ยังว่า
คือว่าบ่คือเกี่ยวข้าวหั่น
อ้าวแค่ไม่เกี่ยวเข่า
อ่าผู้มีเมียแล้ว
แตนบ่
กลัวได้เนาะ
เกี่ยวข้าวมีแตนบ่
เออยันเมียบ่จื้อสิบ่
มีเจอนี่แค่นี้บ่มีผู้ใดน่ะสังเกตเด้
เอ่อ
แม่แหละมีเมียก็แม่เด้
แม่เนาะ
เมื่อเฮือนพุ่น
เอ้า
แม่สิบ่ให้เข้าเฮือนบ่แห้ง
แม่นบ่ลูกชายกูติ
น้ำน้ำเสียก็ที่ลงนี่เนาะน้ำล้างมือก็อยู่หั่นอีกบ่น่ะ พักน้าเนาะ <laughs> น้ำเปื้อนก็ลงนี่น้ำล้างมือก็อยู่นี่ <laughs> โอ้ยน้องสายฟ้าเฮ็ดไปแล้วบาดนี่ อืมสูบเอาไหมเลยเนาะมันเปื้อนน่ะ
ผ่านมันนั่นอีกบ่ผ่านมัน มันมีไฟอีกบ่
สูบในทางไว้เวลาอยากล้างมือก็ได้
กูนำล้างมืออยู่กู
อืม
กูไปงานไป
ฮะ
น้ำล้างมืออยู่ไกล
น้องอาบน้ำอยู่แล้ว
อ้าว
น้องอาบน้ำเลยเนาะ
เป็นบ่
กลึงกลึงกลึง
บ่เป็นแล้วบ่เฮ็ด
เห็ดบ่เป็นจะได้ละ ยิงมันสิบ่มี
ใกล้สิเป็นแล้วเด้นี่เนาะ
โดย
ก็
ยังยังไง
อ้า
ก็คลายขึ้นเนาะ
อ่า
เป็นแล้ว
อ๋อ
มันสูงเรื่องเกิดบ่
เด้อ
<laughs> เกิบกับบ่ใส่เนาะเจ้าเนาะแต่ว่า บ่มีเกิบบ่หรือว่าตั้งบ่ใส่
เอาบ่ได้ใส่
ใหญ่เนาะ
บ่ได้ใส่
เดี๋ยวเมนูปลาได้มาเนี่ย
ตั้งบ่ใส่
โอ้ ปลาปลาลูกมิตรด้วยเนี่ยปลาลูกมิตรปลาลูกมิตรปลาทูปลานี่ ระวังตีเด้อเนาะ
มา มา
แต่ผ้าเด้อ
คุณเสียมเจ้าผู้เอาเสียมไป
เนาะ ที่เพิ่นว่าแฮงว่าบิงบิงออกบิงออกเนาะน้องสายผ้าเอ้ยว่าซั่น
ไม่ใช่
ไม่ดีกว่าวันนี้จะ
เนาะ
บอกว่าบ่อยากทำวันนี้
เอ
กว่า
แม่เพิ่นน่ะซื้อมาแบบนี้
สิซ้ำบ่นิ้วแล้วฉันเนาะ
กว่าบ่นิ้วอีกแล้ว
เป็นกระสอบบ่
ตอนตอนนั้นมันทำเอาบ่เราบ่เอา
เออมาสิซ้ำกันได้ติ
มันก็มีมัน
ฝากเนาะ
มันมันมันใกล้มันนิ้วอีก
มานั่งเบิ่ง
หาว่าที่ว่ามาให้
แม่นบ่เนาะ สองสามมื้อนี่นี่เด้แช่น้ำแข็งไว้จ้ะ มีตู้เย็นยังว่าใส่ช่องฟิตมันโลด
บ่บัดนี้กำลังกินยามปั๊บปั๊บปั๊บเนาะ
ใจเย็นเนาะ
เย็นฮ้อนนี่
พวกลูกไปเลยสภาพ
หามัน
เด้อ
ระวังเด้อระวังแขนเด้อทางนั้นเด้อ
พวกก็รุดไปแหละ
มั่งมั่งหัวบ่
บ่ได้มากมันรุดได้จับออก
เออ
นี่เฮ็ดใหม่เนาะ
ได้ยากเนาะ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาชนกันเลยเนาะ เนาะ
ให้มันแล้ว
แล้วบ่
เอาเลย
วันนี้บ่ได้ให้ช่างขี่แล้วว่าบ่
ทาน
มื้อนี้เนาะ
ดูก่อสร้างได้หมดเนาะ
เรื่องโปรโมทนะเด้อน้องสายฟ้าเด้อเนาะไปพูดว่าชิ้นสิแซ่บเด้อ อันนี้ห้านได้นี่
นี่เขามาบอก
ตาหัวเจ้าจะขาด
ห้านเก่าอยู่นี่ได้ เออแซ่บอยู่ว่าบ่ทูบ่ซื้อมาให้ บ่ไว้เนาะบ่ทูห้านได้
บอกเลย
แซ่บอยู่แล้วว่าเออแค่นี้จะพี่น้องเลยเนาะอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุน ชิ้นหมูปลาทูอ่ามีเพิ่มเมนูใหม่อีกกุ้งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กุ้งบ่กุ้งมาว่าบ่
อ่ามีกุ้งมีกุ้งอ่า อย่าปลาหมึกมานำอีกแน่บาท
ที่ผัดบาทเนาะ
อ่าแม่น
ต้นหิมาลง
บอกจิตจิตจิต
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
บอกจิตน้องไม้
เอาลงเลย
ฮะ
น้องเมื่อยอะ
เมื่อยเลยเมื่อยก็พอ
เมื่อยเลย บ่คิดเฮาเมื่อยแล้วบ่จักเนาะเมื่อยก็หยุดแล้วเนาะเอาคือเอาในให้แล้วเนาะ
อืม คอยเฮ็ดไปทีละน้อยเมื่อยก็
เรียกของตัวเองเนาะน้องไปใส่
โดย
อ่าเมื่อยก็หยุด
ขณะเป็นขี้ขาหมู่พอ
เออ
เมื่อยก็เขาให้หยุดได้เนาะ
อ่า เฮ้ยเนาะบัดมัดเข่าคนเข่าบ่เห็นจมมาเมื่อย
อืม
เออ
มันคาหัวบัดนี้พี่น้องมัน
เอา
เดี๋ยวบัดมางหัวจะเงิน
เป็นกัน
ทางออกใหม่
เออ
ไว้พักผ่อนก่อนซะเมื่อยก็เด้อ
พร
อืม
เอาคำเฮ็ดคือแปลนตัวเองเนี่ยเนาะแปลนได้เนาะ
แม่นคันมีเวลาบัดว่างๆก็จังมางหัวเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่โลดเนาะ
โดย
อ่าแม่นอยู่แม่นอยู่
ทีมงานก็มาหลายอยู่เนาะสายฟ้า <laughs> ซอยกันคนละไม้ละมือหมดแล้ว
บ่บ่หึงนี่เนาะแป๊บเดียวนึง
โดย
เอารวดมัดบ่ มันมีแต่ปูแล้วว่าเนาะ
โดยคือว่านั่นก็ตอกเอาน้ำเนาะคือว่ามัดเอา ตอกแล้วว่าอย่างนี้ทนบ่
ทนเนาะ
โดยฮะเพื่อเขาตาแล้วบัดนี้
เสพบ่
แฉบเด้อ
เป็นยัง
อืม
เอาเอา
อ่ะพี่น้องเลยเนาะ เมื่อยแล้วบ่ พักก่อนบ่
เลย
เอ่อพักกับพักเช้าล้างมือดีล้างแขน มันคลายได้บ่แล้วฮะ มาคอยสูบให้ไหม พาจะลงไปล้าง
ต้องหาเด็ด
ปึ๊บ ล้างแค่ โอ้โหนำของหูได้นะ <laughs> เออ เอาสู้ไม่ค่อยบาดนี้
ตาเจ้าเฮา
เบิ่งเด้อ นะเรื่องนอกก็ถือว่า แฟนขึ้นไข่เก่าๆเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนมันเอ้าแน่เนาะ ครับมีแต่ว่าบัดมีเวลาอีกก่อนจังสี มาฮื้อห่วงออกแล้วก็จังสีแปลงพี่น้องเนาะ แปลงให้น้องเพิ่นใหม่ฮื้อใหม่เบิด ฮื้อห่วงออกใหม่แล้วก็
ล้างตีนก่อนล้างตีนก่อน
ฮื้อห่วงออกใหม่แล้วก็ ทางหญ้าออกให้แปลงกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ว่าคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเวลาหากมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากซอยเรือทางน้องสายฟ้าบุญทวี ติดต่อหาทางน้องพัดไซได้พี่น้องกันยินดีเป็นสะพานบุญให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะเพียงเนาะ อ่าบ่ไหวเลยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเบิ่งเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย เอ่อเอามีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี